กศน.ตำบลกุดบาก อยู่ภายใต้การบริหารงานของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดบาก สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสกลนคร โดยมีผู้บริหารคือ นางปัทมา เวียงอินทร์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก นางสาวนิตยา โชติบูลย์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายวัชระ สุริยะวงศ์ ตำแหน่งครูอาสาสมัคร นายธินกร มาตราช ตำแหน่งหัวหน้ากศน.ตำบลกุดบาก นางสาว onuma dablaum ตำแหน่งครู กศน.ตำบลกุดบาก นายธัญพัฒน์ เถาวันดี ตำแหน่งครูสรช. นางสาวจุฑามาศ ดาบพลอ่อน ตำแหน่งครูสรช. ตำบลกุดบาก ได้พัฒนากศน.ตำบลกุดบาก ให้เป็นกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม โดยสรุป 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลกุดบาก มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านแฟนเพจ กศน.ตำบลกุดบาก ในการเป็นสื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอน มีคณะกรรมการ กศน.ตำบล 10 คน มีรายงานผลข้อมูลพื้นฐานในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนการปฏิบัติการ กศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนตามปฏิทินการพบกลุ่ม นอกเหนือจากนั้น ยังเพิ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ กศน.ตำบลอีกด้วย และส่งเสริมด้านคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักศึกษา ทำให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้และเข้าใจ จนสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นชิ้นงานได้ เช่น รายงาน โครงงาน โดยนายธินกร มาตราช ตำแหน่งครู กศน.ตำบลกุดบาก รับผิดชอบนักศึกษาระดับประถมศึกษา 3 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 33 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 29 คน รวมทั้งสิ้น 65 คน ร้อยละผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 รวมทั้งสิ้น คิดเป็นร้อยละ 83.83 นายธินกร มาตราช ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักศึกษา โดยได้รับจากการอบรมเพิ่มทักษะการจัดการเรียนการสอนมากมาย กศน.ตำบลกุดบาก มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย และมีสื่อการเรียนรู้บริการสำหรับประชาชนทั่วไป กศน.ตำบลกุดบาก มีการวางแผนและจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้กิจกรรมมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลกุดบาก มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เช่น คอมพิวเตอร์ และมีเน็ตประชารัฐให้บริการ และมีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส มีสิ่งอำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ใช้บริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลกุดบาก มีการจัดการเรียนการสอนผ่านห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom และมีระบบติดตามนักศึกษาผ่าน LINE Facebook พร้อมทั้งระบบเผยแพร่กิจกรรม งานด้านพื้นฐาน งานอาชีพ งานการศึกษาต่อเนื่อง ผ่านทางเพจ Facebook ที่เป็นปัจจุบัน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลกุดบาก จัดกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ ได้แก่ ศูนย์อินแปง โดยได้มีการเชิญปราชญ์ชาวบ้าน นายธีรชัย หาญมนตรี มาเป็นวิทยากร ในการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลกุดบาก มีการนำเทคโนโลยี นวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น Bookcase ชั้นหนังสือออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้จากหนังสือเรียนได้ตลอดเวลา และได้นำ Google Classroom มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน หวังว่าสื่อวิดีโอนี้จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมและรับฟัง หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอบพระคุณค่ะ
กศน.ตำบลกุดบาก เฮ้